ถูกไอ้นั่นแหละไอ้14กับไอ้94ถึก
14 14กับ
94
94เอาสองทั้งบนทั้งล่างเลยตัว
ครับ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเที่ยวที่แล้ว
<laughs> ได้
เป็นยังไงงวดฝันบ่
ฝันเนี่ยมันถึกเลขหลวงพ่อนำบัดนี้ก็เลยฝันเจ้าของนำก็เลย
ฝันเจ้าของด้วยฝันเจ้าของนำแน่
อืม ฝันเจ้าของนำมันก็ถึกเลขหลวงพ่อส่งให้นำก็เข้ากันพอดี
เข้ากันตรงกันเลย
ตรงกันเลย
อืมส่วนหลายสิฝันวันที่เท่าใดส่วนหลาย
เงียบเลย บ่แน่ดอกบางก็ฝันบางทีก็ ใกล้ๆเลขสิออกก็มีบัดนี้ก็ฝัน4-5มื้อค่อยฝันก็มีบัดนี้มันบ่แน่
4-5มื้อค่อยฝันเทื่อหนึ่ง
ครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าได้ฝันนี่ฝันแม่นเนาะ
ฝันแม่นอีหลี
เออฝันแม่นแฮง
เพราะว่า
งวดก่อนนี่ก็ฝันว่าควายบ่
ครับ
ควายเอาไปผูกไว้อยู่
แหล้วต้นกฐินณรงค์ใหญ่นั่นแหละ
ต้นกฐินณรงค์ใหญ่ อืม ก็
ฝันเกี่ยวกับเรื่องควาย2-3มื้อติดต่อกัน
2-3มื้อฝันเกี่ยวแต่เรื่องควาย
เรื่องควาย
อ๋อ 2-3มื้อฝันเกี่ยวแต่เรื่องควายเห็นแต่ควาย
แต่ควาย
เออก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะเที่ยวที่แล้วเนาะ
ครับ เข้าหมดเลย
เข้าเบิดเลย
ก็บ่ได้หลายดอกได้ บ่เคยซื้อหลายนำเขาเนาะ
บ่
ได้ เลขละ10 บาทเลขละ
ซื้อเทื่อละ 10 บาท20บาท
20 บาท เออ
<laughs> บ่เล่นหลาย
บ่เล่นหลาย
แล้วก็บ่เล่นหลายโตนำ
อืม
อืม
ไอ้เลขอาจารย์ที่มาลงบ่เคยซื้อพอบาทบ่ได้ซื้อพอบาทเดะ
บ่เอาแต่ความฝันเจ้าของอย่างเดียวเลย
ครับ ของฝันเจ้าของ
ส่วนหลายฝันแบบใดฝันเห็นเป็นโตแบบ ลอยเลยบ่
บ่ฝันแบบ เขามาลงเอาเลขลงเอานี่นะเขามาลงเอาเลขก็เลย เขาก็ถามเขาว่าได้เลขใดก็เลขนั่นแหละเลขที่14
ต้มมาให้กะราคาซับเก่า
94นี่
อืมฝันว่ามีคนมาลงเอาเลขอยู่หลักกิโล
ครับ
ฝันเห็นก็เลยฝันว่าเขาบอกเลย1494เลย
เออก็เขาถามเขาว่าลงได้
เออ
จั่งใดงวดนี้ก็บอกเลย
เขาก็บอกเลย
เออ
อืมส่วนหลายสิฝันแต่เกี่ยวเรื่องศาลเรื่องหลักกิโลเรื่องจั่งซี้เนาะ
ครับ
เกี่ยวข้องกันกับตัวนี้เลยเนาะ
เกี่ยวข้องกับตัวนี้แหละทุกงวดเลย
เออทุกงวดเลยอืม
เอ๊ะมื้อนั้นคัน ไอ้มื้อที่ควายบักใหญ่เลยชนกันเนรนาดบัดนี้ ไอ้ตัวใหญ่มันเห็นผมมันย่างไปคันย่างไปคันเป็นคนย่างไปนี่ผมสิถามเลขเลยพอดีมันย่างไปฮอดผมมันเจิดหน้าขึ้นมันก็เลยหันหน้ากลับ
หันหน้าหนีเลย
หันหน้าหนีมันเป็นคนสูงส่ำนั้นแหละ
อ้อ
สูงราว7เมตรเลยโอ้คนนี้ใหญ่เด้อ
โอ้ คน7เมตร7 ศอก 7เมตร
โอ้ 7 ศอกเออ7ศอกนี่
สูง7ศอกเลย
อืม
อืม
ย่างมานี่ย่างมาทางนี้แหละโอ้
ครับ
แต่ว่าผมก็บ่ย้านดอกแต่ว่า
อืม
แต่เขาบ่ไปหาผมน่ะเขาก็เลยย่างกลับคืน
อืมเขาไปเห็นแล้วเขาก็ย่างกลับเลย
ย่างกลับ
อ๋อ
ว่าโอ้เหลือเชื่อศาลนี่เหลือเชื่ออีหลี
เหลือเชื่อเป็นขลังแรงเนาะ
ขลังแฮง
เลาศักดิ์สิทธิ์แรงน่ะ ปู่เซตาเซยายมีตาจันแล้วก็
ต้องมีบริวารเขามาอยู่นำเด้ซั้นมันบ่ส่ำนี้ดอก
ปู่ปะหาบ
บริวารเขาแหละมาอยู่นำเบิ่งๆแล้วบริวารแถวๆนี้แหละ
เขาสิมีบริวารเขาไปอยู่ใกล้ๆไปหา เพิ่นสิอาจสิอยู่กินนำกันเนาะ
อยู่กินนำกันเด้เบิ่งๆแล้ว
ครับ
มันฝันเห็นควายนี่มันเกี่ยวกับผีพวกผีสางนางไม้เด้พวกควาย
ควายนี่เกี่ยวกับผีสางนางไม้
ว่าซั่น ครับ
เพราะว่าคนโบราณส่วนหลายสิเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
นั่นแหละ
มันต้องเกี่ยวกับพวกคนโบราณนี่เพิ่นชอบอีหลีคือชอบ งัวชอบควายเนาะ
ครับงัวควายเนี่ยเพิ่นมักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเวลาเพิ่นเห็นงัวเห็นควายก็เขาว่าผีแหละ
เพิ่นมักเลี้ยงงัวเลี้ยง ครับถ้าเพิ่นเห็นงัวเห็นควายนี่คือผีเลย
เพราะว่า ครับผีเลยเพราะว่าเขามาอยู่แถวนี้หลายเพราะหยังเพราะว่า เครื่องเซ่นเครื่องไหว้หลายก็เขาก็มาอยู่มากินนะ
เออมาอยู่มากินส่ำมีโฮมแบบมีบุญมีหยังถ้าเขาสิคิดจั่งซั้นน่ะเนาะ
ครับซั่นแหละ
นี่มีแต่อยู่กันแบบพี่แบบน้องอยู่กันแบบสนุกสนานใครอยาก
แบบพี่แบบน้อง
มาขายลอตเตอรี่ก็มาอยากมาขายของขายหยังก็มาเลยก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มา
มาเลย ก็ว่าโอ๊ยบ่อนนี้ม่วนเนาะเพิ่นว่ามันอยู่บ่อนมีแต่ต้นไม้อยู่ร่มในห้วยก็มีน้ำ
มันมีร่ม ครับ ครับวันที่มีห้วยมีน้ำมีอยากตกปลาก็ได้อยากใส่เบ็ดใส่มองก็ได้
ต้นไม้โอ๊ย นั่นแหละผู้ใด
อยู่นี่
เกี่ยวกับเคาะปล่อยปูปล่อยปลาก็ซื้อมาปล่อยได้
ปล่อยปูแม่นซื้อมาปล่อยปล่อยเต่าปล่อยหยังก็ได้
ซื้อมาปล่อยได้ นี่เขาว่าโอ้
ผมว่าสิซื้อเอาปลามาปล่อยอยู่จัก100ตัวอยู่ ลงนี่ ให้ผมได้เข้าไปสุรินทร์ก่อนสิปล่อยเลยปล่อยปลาดุกปล่อยปลา
มาปล่อยได้
นิล
นี่ก็ผม
ให้ได้อยู่นี่
ปล่อยมันในกระชังมันหลุดออกที่ผมตกเบ็ดได้ส่ำนี้ 4-5 โต
เออ
ปลานี่ใหญ่ไวใช่ปะ ซื้อมาซ้ำเล็บ
นะครับ
เนี่ยซ้ำนี่เลย
นะครับคุณผู้ชมใครอยากมาปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยหยังก็ได้ครับเพราะว่าหม่องนี้เป็นห้วยนี่ห้วยนี่เห็นห้วยบ่ครับลำห้วยนี่
ปล่อยได้
ยาวไปเลย ไผสิซื้อปลามาปล่อย
มีเคาะมีเข็นกันทึกเคาะทึกเข็นน่ะ
อยู่มีเคราะห์ มีหยังก็ ซื้อมาปล่อยได้
ซื้อมาปล่อยได้มีหวยยาว
ครับ มาเพราะว่ามันเป็นห้วยยาวเลย
ปล่อยได้เลยปล่อย
นะครับปล่อยได้ แล้วก็ วันที่ห้า วันที่ห้าคือบ่จักมื้ออื่นมื้อนี้ก็คือ
มาเฮือมันบ่
วันที่ห้านี่เพิ่นสิมีการ
บวงสรวงอีก
เสียงบวงสรวงเซ่นหัวหมูนำแหน่ไผอยากมาก็มาเนาะ
มาเลย
เออไผอยากมาก็มาเด้อพี่น้องไผอยากมาขอโชคขอลาภก็มาได้
มาจากโมง
นะครับ
บ่ฮู้เลยดิ
ฮะ
มากลางคืนดิ
มาช่วงมีแต่ช่วงค่ำๆแหละประมาณ14 10 4 15โมง
ส่ำนี้บ่
ตอนเย็นๆบ่
นั่นแหละ
อ๋อ
คือมื้อนั้นดิ
เพราะว่าจังซี่ว่ามื้ออื่นให้จารย์ยาเขาเอาอิฐบล็อกเอาหยังมาเฮ็ดหลักกิโลเพราะว่าสิได้บรรจุพร้อมกันมื้อนั้นเลยนะ
เออก่อไปเลยเนาะ
เฮ็ดหลักกิโลจำลองนั่นแหละ
เราสิมีการก่อหลักกิโลขึ้นนำครับวันที่ห้า
ก็ว่าให้จารย์
หรือว่าสิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่มื้ออื่นก็ได้
ว่าให้โทรบอกจันสมุทรเด้อว่าให้เอาไอ้สีขาวมาทาเลยไว้เฮ็ดบ่โดนหรอก
เออ
ฮอดนั้นสิได้บรรจุเข้าเส้นหลักกิโลนำพร้อมเลย
ครับ เดี๋ยวผมบริจาค ซอยบริจาคสัก500หลักกิโลนะอาจารย์ย่าเด้อ เตรียมเอาไปซื้อของ
ซื้อสีซื้อนี่แหละ
ซื้อสีซื้อของ
เพราะว่าของ ไอ้ลุงนิรนามเขาใช้หมดทุกอย่างให้ทุกแต่สีมาทาให้เขา
ซื้อสีเดี๋ยวผมเอาเงินไว้ให้500
ครับ
ให้500ช่วยกัน
ช่วยกัน
ทำศาล หลักกิโลตะเซ นะครับ
นี่ลุงนิรนามเขาก็ให้หัวหมูสองหัว
ลุงนิรนามก็วันที่5ก็หัวหมู2หัว
บัดนี้จานยากับหัวหนึ่ง
ธัญญาหัวหนึ่งเดี๋ยวผมทิ้งเงินไว้ให้อีก
ครับ
500แล้วแต่จะเอาไปทำ
นั่นแหละ
ซื้ออะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับ
เฮ็ดกับตยาเลยมื้ออื่นนี่เฮ็ดเผามันแล้วพร้อมกันสิได้บรรดาบรรจุมาเมื่อนั้นเลยวันที่5
ครับ
เมื่อนั้นก็พกชลบุรีก็มาไหว้
วันหนึ่งกับชลบุรีมาไหว้
ไหว้โอ้คือมาไกลเด้อ
ครับ
โอ้ว่า ได้จักร้อย โอ้ยผมเห็น YouTube ก็เพิ่งมานี่แหละว่าก็เลยมาขอเขา
มาขอ ตอนนั้นก็หาดเจ้าหลาวเพิ่นครับเจ้าหลาวเพิ่นก็ได้รางวัลที่1เนาะเพิ่นก็มาไหว้
อืม อืม
เป็น FC ผมนี่แหละ
อ๋อ
ผมก็ไปเจ้าหลาวไปแวะเพิ่น โอ้เพิ่นเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังอย่างคักเลย กินอิ่มน้ำสำราญกลับมา <laughs> ใครอยากมาก็มาแวะได้นะครับที่
วันที่5เด้อ
บางคนบอกว่าแลนผ่านศาลบ่พ้อ แลนผ่านหลักกิโลเคยไปไหว้บ่พ้อเพิ่นว่า ง่ายเลยนะครับ ง่ายมากอยู่ประมาณ
200 เมตรนี่
200 เมตร
อยู่ลานแตงโมมาฮอดลานแตงโม
สังเกตง่ายๆคือสิเจอร้านค้าขายแตงโมอยู่ด้านหลังเนาะ
ครับ
สังเกตซ้ำนี่แหละร้านค้าขายแตงโมอยู่ด้านหลัง แต่เห็นร้านแตงโมแล้วแม่นล่ะครับเตรียมเลี้ยวจอดเลย นะครับคุณผู้ชม
คนตลอดหลายแต่ว่า จำไว้เลยลานแตงโมนี่
ครับพอร้านแตงโมเตรียมเลี้ยวเลยครับเลี้ยวเข้ามาด้านหลังนิดเดียวอยู่ด้านหลังนี่แหละ
เตรียมเลี้ยวเลย
ปลอดภัยครับที่จอดรถกับกวงขวง ขับเข้ามาเลยอย่าจอดในถนนเด้อครับเด้อ
ครับ มีบอลเดียว
ขับเข้ามามีหมองเลี้ยวมีหมองจอดมีหมองยูเทิร์นอย่างดี บ่ต้องเป็นห่วง ขับเข้ามาเลยครับเข้ามาจอดข้างในเลยปลอดภัยรับรองปลอดภัยแน่นอน ข้างในเนี่ยครับจอดได้เป็น20คันพุ่นครับรถ
ได้สบายเลยแหละ
จอดเยอะแยะมีหมองกลับรถพร้อมบ่ต้องเป็นห่วงมีห่มพร้อม
มีลม มีห่มไม้มีปีนอนมี
มีห่มใหม่มีเป้ให้นอน
เป้ให้นอนสบายพักผ่อนสบายเลยผู้ใดอยากพักผ่อนก็มาพักผ่อน
ครับ เดี๋ยว FC ไหนนะครับอยากมากราบมาไหว้ก็เข้ามาครับ แล้วก็สิพากันยกศาลขึ้นให้มันสูงอีกนิดนึงอยากให้มันสูงอีกอยู่ศาล
แม่นอยู่คันยกสูงอีกคืออยู่
ข้างหลังนี่ เพราะว่ามันมีหลักอยู่แล้วแต่ขาดแต่คนยกเนาะ
อืม
เดี๋ยวไผมาก็มาซอยกันยกขึ้น นะครับคุณผู้ชม ลุงงวดที่แล้วนี่ ได้3โตเลยซื้อลุงยังก่อ
ไปสองโต๊ะบ่ได้สามไอ้สอง
โอ้ได้ 2โตบนราง
ครับได้สอง ครับบนหลัง
2โตบนราง ซื้อลุงยังก่อฉายา
ฉายาลุงเยี่ยมลุงเยี่ยม
ลุงเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมลุงเยี่ยมนะครับ
ครับลุงเยี่ยม
ลุงเยี่ยมเด้อนี่เด้อลุงเยี่ยมเขางวดที่แล้ว ถูก
บนรางเลย
ทั้งบนทั้งล่างเลย
สองโต
ในเลข2ตัวทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็ ติดตามไว้ทางช่อง Khon Surin TV ติดตามไว้ครับอย่างได้ก็สิได้ ถ่ายทอดลุงเป็นประจำนี่แหละลุงปล่อยตอนไหนกับตอนนั้นแหละ
ก็ลุ งนอนอยู่นี่ประจำนี่
เพราะว่าลุงนอนอยู่นี่ประจำไผมากลางค่ำกลางคืน ถามลุงได้ครับลุงอยู่นี่แหละอยู่นอนอยู่นี่แหละ
ได้ อยู่ลานแตงโมนี่
อยู่ร้านแตงโมนี่แหละอยู่ติดกับศาลนี่แหละครับมากับเคาะเรียกลุงได้เลย เพราะว่าลุงสินอนอยู่นี่ประจำ
นอนประจำ
นะครับคุณผู้ชมมากราบไหว้กลางคืนกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆก็บ่ต้องเป็นห่วง
ได้หมด
ถามลุงได้นะครับมา สอบถามลุงได้เลยนะครับ ที่ ศาลตะเซศาลยามีศาลตะจันแล้วก็สิเฮ็ดหลักกิโลขึ้นนะครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้จำได้เนาะ
ครับ
เฮามันเพราะว่ามันดังมาจากหัน ก็สิเฮ็ดเลยสิเฮ็ดให้เพิ่น
เป็นหลักกิโลจำลองให้
หลักกิโลจำลองให้นะครับ อ่ะก็ขอบคุณลุงหลายๆขอบคุณลุงเยี่ยม
ครับ
นะครับติดตามไว้ครับผมอยากได้เลขลุงเยี่ยมติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube Khon Surin TV กันไว้นะครับจะได้เลขเด็ดๆก็ติดตามไว้อย่าหนีกันไปใส่นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ลุงเยี่ยม14กับเก่า
49
กับ49เลข3ตัวออกจากไหนฮะ594บ่
594
594นะครับ
549บ่594 เออ94
594นะครับคุณผู้ชม ลุงเยี่ยม คนให้หวยแม่นนะครับส่วนฟังผุ่นกับอาจารย์ยาเดี๋ยวจะถามอาจารย์ยานำถามอาจารย์เลขละ เลขอาจารย์ยาเลขลุงเยี่ยมเลขลุงลิละนาม นะครับติดตามไว้ติดตามไว้นะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ